เริ่มตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรมมณฑลอุดรก่อนในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยมีครูใหญ่เป็นราชบุรุษเพิ่มการสมศีลตอนนั้นก็คือทำหน้าที่แทนครูใหญ่ และก็สถาบันนี้รับเพียงนักเรียนชายเท่านั้นที่เข้ามาศึกษา ผ่านไปสักพักสถาบันแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูมณฑลอุดร ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พ่อขุนประสมคุรุการก็ได้เข้ามาเป็นครูใหญ่คนแรกของสถาบันแห่งนี้ เข้าสู่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ก็คือมีการจัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดสตรีประกาศนียบัตรมณฑลอุดร โดยสถาบันนี้จะรับเพียงผู้หญิงเท่านั้นเข้ามาศึกษา เข้าสู่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีการปฏิวัติระบอบการปกครอง โดยเฉพาะเปลี่ยนจากมณฑลเป็นจังหวัดเราก็เลยได้รับการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง ภายหลังในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ก็คือสถาบันแห่งนี้ถูกยุบ แล้วก็มีการโยกย้ายไปยังสังกัดโรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรจังหวัดอุดร โดยดำเนินมาจนถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูอุดรธานี เข้าสู่ศตวรรษใหม่ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด มีการรัฐประหารเกิดขึ้น มีการย้ายจากโรงเรียนสตรีฝึกหัดครูอุดร รวมเข้ากับโรงเรียนฝึกหัดครูอุดรธานีรวมเข้าด้วยกัน
Fusion.
เป็นโรงเรียนฝึกหัดครูอุดรธานีก็คือชื่อเดิมนั่นแหละ ถัดมาอีกสองปีในปี สองพันห้าร้อยสาม มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยครูอุดรธานี สิ่งสำคัญก็คือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามเป็นสถาบันราชภัฏปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชลัญจกรประจำพระองค์เป็นตราประจำราชภัฏโดยดำเนินการมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สถาบันราชภัฏทุกแห่งได้รับการยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏรวมถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีของเราด้วยมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง